สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2558 ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ เก็งกำไรระยะสั้นในกรอบทิศทางขาขึ้นในกรอบ 1,170 ถึง 1,200 เหรียญ นักลงทุนที่ถือ long position ไว้นะคะ หาจังหวะทำกำไรระยะสั้น โดยทำการซื้อบริเวณแนวรับ และขายหากราคายังไม่สามารถเบรกที่ 1,200 เหรียญได้ นักลงทุนที่ถือ short position ไว้นะคะ หาจังหวะลดสถานะ หากราคายังคงทรงตัวเหนือระดับ 1,170 ถึง 1,180 เหรียญ สำหรับวันนี้แนวรับที่ 1 อยู่ที่ 1,170 เหรียญ แนวรับที่ 2 อยู่ที่ 1,160 เหรียญ แนวต้านที่ 1 อยู่ที่ 1,190 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 อยู่ที่ 1,200 เหรียญ สำหรับราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำยังขึ้นต่อเนื่อง โดยมีการแกว่งตัว ไม่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานนี้ โดยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการคนว่างงาน โดยออกมาดีขึ้นกว่าคาด 7,000 ราย สู่ระดับ 255,000 ราย ขณะที่ SPDR ทำการซื้อทองคำเพิ่มอีก 5.06 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำเพิ่มขึ้นที่ระดับ 700 ตัน ขณะที่ค่าเงินบาทเช้านี้อยู่ที่ระดับ 35.17 บาทต่อดอลลาร์ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในคืนนี้ได้แก่ Prelim UOM Consumer Sentiment และ GOTS Job Opening คาดว่าจะออกมาดีขึ้น และเราติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะ แล้วกลับพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ